ขออธิษฐานจิตนะคะถึงครูบาอาจารย์ไพ่พรหมญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณเพื่อที่จะให้พรกับผู้ที่เข้ามาดูคลิปนะคะของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามนะคะจากแพลตฟอร์มใดก็ตามนะคะขอได้รับ พรที่ดีนะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ท่านให้พรว่าถ้าเราอยู่ในท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมหรือคนหรืออะไรก็ตามที่มัน ให้ความแน่นอนกับเราไม่ได้ค่ะรู้สึกเสี่ยงในการตัดสินใจหรือการสนทนาใดๆก็ตามที่ ไม่เป็นไปในทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะครูไพ่ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ ค่อยๆใช้ทักษะความรู้ความสามารถแล้วอาจจะ ต้องใช้ความฉลาดแกมโกงหน่อยๆ <laughs> ในการ แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้นะคะแล้วก็จะได้รับชัยชนะ ก็บางคนอาจจะแบบได้รับชัยชนะมาอย่างงงๆ <laughs> แต่มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะคะทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้วรวมถึง ตัวของเราด้วยนะคะที่ใช้ สติปัญญาไหวพริบในการเข้าไป แก้ไขตรงนั้นนะคะ ใครอยากไปต่างประเทศไหมคุณมีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศนะช่วงนี้ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงจุกจิกจู้จี้หลายเรื่องหลายราวแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าการงานสร้างเม็ดเงินที่ดีนะคะให้เงินหมุนเวียนเยอะดีนะคะ มีพรใดจะให้เพิ่มไหมเอ่ย โอ้ ท่านบอกว่า นอกจากการงานจะทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนดีแล้ว คุณจะอุดมสมบูรณ์นะหมายถึงมีกินมีใช้ปัจจัย4ครบนะคะและถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากๆนะ ผู้ชายก็มีโอกาสที่จะมีนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะทีนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องของการทานนิดนึงช่วงนี้ทานอะไร ถูกปากไปหมดเลยนะคะก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ก็ปรับตรงนี้นะคะ <laughs> ดูแลเรื่องสุขภาพนะ ใครกังวลเรื่องหนี้สินนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะค่อยๆทยอยเคลียร์ไปนะคะถ้ายังเคลียร์ไม่ได้ให้คุยเจรจากับเจ้าหนี้นะไม่ว่าจะเป็น นอกกฎหมายหรือกับธนาคารก็ตามนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับนะคะก็ขออวยพรขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเจอกัลยาณมิตรที่ดีเป็นพื้นที่ที่สบายใจให้กันและกันนะคะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะบ๊ายบายค่ะ